พี่น้องเบิ่งผลงาน ผลงานครับปลาอันนี้อันอันนี้อันนี้ก็ไปได้ไหมบ่นี่
อันนั้นของพี่ล้อมเขา
เอออันนี้ก็ไปน้ำครับโอ้เบิ้งที่ละครับคุณอ่ะโอ้
อันนี้ก็ ว้าวแดงเอาโอเคครับผมเห็นบ่โอ้ยงามหลายพี่น้องปลางวันนี้นะครับ ไปสองกระสังใหญ่ๆนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ปลาทินตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มันจะจวดกันนะครับเดี๋ยวเราจะจวดเห็ดซอยกันแป๊บนึงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย โอเคครับ สวัสดีครับครับวิชาพาเพลินคือเก่าพี่น้องวันนี้ เดินสายจากหวดหนึ่งเนาะบริไฟน้ำกันโดนแล้วครับพี่น้องตั้งแต่หวดเกือบสองสามเดือนแล้วมั้งนะครับ วันนี้ที่ออกหาอยู่หากินกับบรรยากาศครึมๆบรรยากาศหนาโลกน้ำซะเหลือเกินเป็นบ่พี่บัตรอีซิด
ฮะ มีแต่ดังไฟผ่า
บรรยากาศ แม่นว่ะเอ้ย อะไรลมน้ำสีเย็นตื้มแม่นแต่มันหนาวเลยพี่น้องจังไหนจะขึ้นไปเนี่ยผู้พาไปนมนัดคือเอาพี่น้องผู้นำทีม สงสัยกับมาเสร็จนี่สงสัยผู้เราออกไปทักบันแผ่วสนสมวะจักนะครับ ขออีกสักทีหนึ่งนะครับเนาะตอนนี้กำลังเดินทางนะครับมันมาไปหาเล่นน้ำอีกสักทริปหนึ่งนะครับนำทีมโดยกับพี่เจ้าเพื่อนนุ่มนัดนะครับผู้พาเดินทางผู้พาขายยางแล้วก็พิซิตนะครับพี่เบิร์ดอยู่ทางหลังข้างในแม่ผู้นี้เห็นจักเทือบาทนี่ฮะที่จะพ่อกันแล้ววันนี้แหละเจอกับบักสายเขียวเนาะเอาไปบักเล่าใหญ่เล่ากิน <laughs> เดี๋ยวค่อยเจอกันครับพี่น้องจัดจัดอ่ะตอนนี้เขาเดินทางไม่ไปทางเนี่ยบ้านแพ้วคือเก่านะครับปฏิไปทางไง สวนสมเออสวนสมเนาะครับผมจะเจอกันจุดๆนะครับผมอ่าคอยติดตาม คอยติดตามนะครับกับสี่หนุ่มสี่มุมวันนี้นะครับขอเดินทางไปช่างไกลไปมาช่างไกลไปวัดนะครับ เพื่อไปทักวัดทั้งว่านะครับพระเมียเขาวัดประทานช่างไกลอ่ะเอาสี่หนุ่มซะก่อน
เอาแต่ละ เอาแต่ละเม็ดไปน้ำหมดเลย
อืมสงสัยอยู่ แต่ <laughs> รับมีเป็นน้ำมอแต่นั้นพิจิตว่าสักไก่ได้สักไก่ได้โอเคครับผมจะจวดแล้วค่อยติดตามกันนะครับกับพี่เชฟพระเพื่อนนะครับวันนี้ก็มาถึงที่หาปูหาปลากันแล้วนะครับ หาปูหาปลากันแล้ว นะครับมาพอดมองที่แล้วเดี๋ยวนุ่มนาติดไปลงพุ่นเดี๋ยวเอาตุ้มเฮา เอาเบิ่งจุดนี้ซะก่อน นะครับ โอเคครับจุดจวด จุดจวดกันไปนะครับ โอเคครับผม เอาติด เดี๋ยวติดไปพุ่นก่อนปะเดี๋ยวอ้นตะเบิดไปพุ่นปะโอเคนะครับ อันนี้เตรียมอุปกรณ์การหาก่อน
ไม่ไม่ไปไปน้ำเพิ่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวลงหนูผู้เดียวกัน เดี๋ยวตอนยาวค่อยไป
ไปเลยไปเลยโอเคครับ ถึงแล้วนะครับคลองธรรมโชตินะครับ ไปก่อน นี่กำลังเตรียมอุปกรณ์การหาปูหาปลาครับผม ตรงนี้ตรงนี้ตาสิบปฏิลง ลองเบิกก่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับกับวิชาพระเพื่อนคือเก่านะครับน้องเหมือนมาหาอยู่หากินครับพี่น้องนี่แหละคลอง อันนี้เขาเรียกคลองอะไรนะ
ของเอ่อธรรมโชติครับ
ธรรมโชติ ธรรมโชตินะครับ นี่นะครับโอเคครับ จวดแล้วก็ติดตามครับผมให้กำลังใจครับซีนมเมนเดอร์มานี่ โอเคครับผม ลุยสู้ๆที่กำลังลงลุยกันแล้วนะครับให้กำลังใจไปจังหน่อยนะครับ น้ำอยากไหลจังหน่อยนะพี่เนาะ โอเคครับผมจอยๆหันมาเนี่ยสู้ๆเข้ามาเนี่ย มาช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับเที่ยงบ่ายๆนะครับบรรยากาศก็บรรยากาศครึ้มๆอย่างนี้นะครับผม โอเคครับผม ที่คลองธรรมโชติของเรานะครับโอเคครับกับทีมงานคือเก่าทีมงานสายจวดคือเก่าแล้วพี่น้อง โอเคครับผมให้กำลังใจเพื่อนจังหน่อยเดี๋ยวผมเดินทางไปทางคุณก่อน เดี๋ยวหาสองหนุ่มหนึ่งก่อน โอเคครับให้พี่ซิปมันลงไปถ่ายนะครับ มันนี่ก็มาหาปูหาป่านะครับมาบรรยากาศตอนเที่ยงๆนะครับตอนนี้กับทีมงานของเขากับมานำกันโดยกัน นำกันโดยสี่คนนะครับ นำทีมโดยนะครับ เชฟปาเพิ่น พิทิศพี่เบิร์ดแล้วก็นุ่มนัดคือเก่าพี่น้องเนี่ยบรรยากาศริมน้ำคลองธรรมโชตินะครับคลองธรรมโชติของเรานะฮะ เป็นคลองที่บรรยากาศธรรมชาติสวยงามนะครับมาบรรยากาศในช่วงบ่ายๆ บ่ายเที่ยงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะฮะ ปล่อยพิทิศลงฟังพุ่นนะครับ ปล่อยพิทิศลงฟังเหนือพุ่นละ นี่ครับบรรยากาศริมน้ำที่เคยมาแต่วันก่อนๆนะครับ ยาวยาวไปถึงนู่นเลยนะครับจะยาวไปถึงนู่นนะ ว่าทีมงานของเราว่าที่ลงจุดนี้ลองเบิ้ง นะครับสีมันมันจวดๆบ่นะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับในสีนุ่มสีมุมมาในเด้อมาในเด้อ มาต้นกล้วยรถกระแล่นผ่านนี่เราเลยพี่น้อง บรรยากาศรถแล่นผ่านอ่าที่รถทีมงานของเขานะครับ เอามา จุดพักรถอยู่จุดนี้นะครับ อ่ะ ให้มันให้จวดๆคือเก่านะครับบรรยากาศ ตอนลงน้ำหาป่านะครับ โอเคครับผมกับสามหนุ่มสามมุมที่หนุ่มที่มุมนะครับ บรรยากาศที่คลองธรรมโชติของเรานะครับ ทีมงานของเขากำลังจวด นุ่มนันหิวเข่าอยู่ให้นุ่มนันกินข้าวจะข้ามก่อนฮะโอเคครับผมจวดกัน
เขากับพักคือตอนไหนเลย
อ่า <laughs> โอเคครับผม บรรยากาศดีครับช่วงบ่ายๆสวัสดีครับ โอ้ทีมงานของเราหิวเข่าพี่น้องผู้นำทีม กินข้าวว่ายังไงครับนี่
ตำส้มตำส้ม
ต้มส้มใส่ละพักกลับ <laughs> โอ้ได้คลิปหนึ่งอยู่ได้นี่โอ้ได้การได้การ กินข้าวครับส้มตำส้มตำเสียอยู่ริมทางนะครับมาแต่ว่าผักบืดไปอยากค้างเช็ดกินน้ำนิ่มนี่มีรอดพี่น้องไง
ว่างในต้นพักเลย
อ้าวเบิร์ดเบิร์ดมากินก่อนไหม อ้าวมดแดงว่าจากไหนมาดิโอ้ตายโอ้ยเบิร์ดบอกว่ามีมดแดงบาดนี่ ส้มตำแซ่บๆพี่น้องจวดๆจัดๆนะ ปั่นทุนซะก่อนก็ได้นะครับเนาะ บรรยากาศโอ้ย ข้องเก่านะครับข้องเก่าห้องนี่นะ ปั่นทุนก่อนลงน้ำเดี๋ยวผมกติปั่นน้ำนุ่มนานจะเข้าอยู่ โอเคครับจวดๆแซ่บๆนัวๆ โอเคครับผม โอ้ยเก็บผักที่จิ้มยิ้มตามทำหงป้อม คักไหล หามาได้แล้ว โอเคครับ มาพี่น้องกินของก่อนครับก่อนสิลงน้ำลงใน ไอ้นุ่มนัดเตรียมอุปกรณ์ก่อน กองทัพตรงเดินโดยทองซะก่อน ครับพี่น้อง เป็นต้มนัด ตาแซ่บ นั่งกิน ผักก็เก็บน้ำรอบพวกนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยตำหงกูเลยจัดจาน สุดจานสุดจานจานเลยพี่น้องไหม โอ้ย หมดแดง ลงไปหมดแดงอยู่ต้นคูนพี่น้องเอ้ย แซ่บครับมา ตำบักฮุง อืม นี่นะพี่น้อง มาปูหาป่าหาหาอาหารดีไม่กินเมื่อไหร่เด้เขาต้องกินแบบ ตามสภาพ แล้วก็เป็นจริง กินแบบบุฟเฟ่ก็ยังเขาเมื่อไหร่เด้ อืม หาปูหาปลากินสิ ได้ห่อเขากับเกลือพอแล้ว ลืมเท่น เย็นน้องเลย ที่ไหนจะล่อมเราใส่ปากใส่แง่ บ่รอบละเท่บ่ได้บ่รอบ คนเมาดิ จวดน้ำจังหน่อย
บอกว่าต้องสองเดือนหรอ
เอ้ยมาเอาปูหาปลากัน
อย่าไปกินดูไรปล่อยให้มันกินแล้ว
สอง จวดนะจังหมัน เมาเรื่องจริงเป็นเมาเลย มาพี่น้องมา
ไปเข้าบัด หนังทองสูงละ
เดี๋ยวกันดี
เดี๋ยวหนังตามสีย้อนก่อน ก็ลงคืนหนึ่งก่อน
ทีมงาน นัด เดี๋ยวใช้ทีมงานก่อน นี่ครับผมทีมงานของเรานะครับ นักกำลังเตรียมอุปกรณ์ลงรุ่นน้ำแล้ว ที่เกิดลงน้ำกันนะครับ แต่พี่ชายพาเพื่อนให้กำลังใจยังไงพี่ชายพาเพื่อนเกิดลงน้ำเขาอยู่ดอกช่วงนะปดปลาปดอะไรได้พ้นกินขอจะข้ามก่อน ครับผมจุดจุดจวดกับทีมงานของเรา นำทีมในนมนัดนะครับ พี่เบิร์ดนะครับพี่ซิดอยู่ทางปุ่นนะครับพี่ซิดบนลงปุ่น ปุ่นเห็นบ่เห็นแต่ไวไวอยู่ทางปุ่น ปล่อยมันมันครับผมช่วงบ่ายๆครับผมที่คลองธรรมโชติเหมือนเดิม บรรยากาศ ริมริม เดี๋ยวตั้งกล้องทั้งปีพี่น้องเพิ่ง ที่เขาพร้อมน้ำกัน ครับผมพี่น้องไป ตำรวจกับเพชรในใจดี บอกว่าเพชรเพชรเดียวแต่กับเพชรจนแก่ กับบรรยากาศนี่แหละ เพชรกินน้ำต้นพักอยู่กับหมองรถต้นพักกระเทียมหิมน้ำนี่แหละ พี่น้องมา กำลังใจเรื่องสองนุ่มนี่แม่ กำลังใจเพื่อนนะ อืม
โอ้ให้เงินน้ำแน่ก็ได้ดอก
อย่างนั้นเลยก็ได้ครับเพื่อนบ้าน อืม อืม ทางพี่พร้อม อืม เดี๋ยวทั้งกินทั้งไทยครับพี่น้องเลย มา ลงไปที่ข้อกันมาช่วย แซ่บครับแซ่บ นะ วันนี้ก็นุ่มนัด ครับ พี่เบิร์ดเพิ่นกำลังลงมองกับพี่นี่นี่พี่ว่างพูดพี่น้อง เขาก็ลงปากแรกครับพี่น้อง ไปติดตามเบิ่ง อืม ต้องกินข้าว ต้องกินข้าวทั้งมดแดง ตำมะฮุงกับเพชรได้แจ๊แจ๊แจ๊ตำมะฮุงก็ได้ มันนวดปันได ก็แดกบ่ตึง ได้แต่เผ็ด ผักก็เก็บไปอยู่นี่ละ ผักก็ได้ มา นุ่มนัดพระเห็ด อืม นุ่มนัดไปกินอยู่หิมทางตึกเด็ดผักอยู่หิมทางก็นำตัว อืมอืม อืม จบไปหน่อยจบ เดี๋ยวผมจะจอนช่วงลง ไปปู ปูเบ็ดโอ้ปูปูตะข่ายเดี๋ยวลงน้ำกระเจ้าอยู่ เดี๋ยวขอติดตาม มันนี่ที่ไทยเห็นชัดให้พี่น้องเบิ่งเลย ตำหงกับมิตรเพชร ชอบนัว ทำเหนียวครับแล้ว ทำเหนียวก่อนโอเคครับ จวดควายมันมันมาเลยครับผม โอเคครับผม หาปลาที่คลองธรรมโชตินะครับ เอาบรรยากาศเที่ยง ครับพี่น้องเบิ่งผักสวนครัวเพิ่นนะครับ ต้นกระเจี๊ยบนะฮะ กระเจี๊ยบดอกงามงาม ดอกกระเจี๊ยบนะครับต้นกระเจี๊ยบ สวยงามเลยนะครับดอกกระเจี๊ยบสวยๆเลย กระเจี๊ยบไม่ใช่ครับนี่ เจี๊ยบเหรอเออดอกกระเจี๊ยบ ฮะ กระตาดเหรอ เอาไม่ใช่กระเจี๊ยบเหรอ โอ้สวยงามครับผม ใหญ่นะฮะกระเจี๊ยบสวยเลยนะครับ เราตามมาทางนี้นะครับมาดูทีมงานของเรานะครับ เข้ามาดูข้างในนะฮะ กับทีมงานสายจวดสี่หนุ่มสี่มุมของเรานะครับ จะปักลงตัวนี้จุดหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันมานานเป็นเกือบหลายเดือนนะฮะไม่ได้มาลงทริปกันนะครับ ก็ วันนี้ขอสักทริปหนึ่งนะครับ แม่นบ่ <laughs> นะครับบรรยากาศ บ่ <laughs> เออ ก็อาทิตย์นี้ก็โอเคแล้วครับได้มาลุยกันแล้ว นุ่มนัดอยู่กลางน้ำนะครับนุ่มนัดกลางน้ำพี่เบิร์ดนะครับพี่เบิร์ดพิซิตนะครับแต่ว่าพิซิตเป็นอยู่ฝั่งทางพุ่นครับพี่น้อง ให้พิซิตลงมุมพุ่นนะครับ อ่าพิซิตอยู่มุมพุ่น พิซิตมุมพุ่นแต่ว่านุ่มนัดพี่เบิร์ดอยู่ฝั่งพี่ ขยายไป วิธีหาปลานะครับ ที่คลองธรรมโชติของเรานะครับ มาทางเส้นวัดยกกระบัดเท่านี้แหละพี่น้องมาเส้นยกกระบัด โอเคครับผมขอให้ติดตามตอนเขาลงน้ำอีกรอบนึงนะครับเนาะโอเคครับ สวัสดีครับผมกับพี่เชษประเพลินครับผมสวัสดีครับ นะครับอันนี้ลงน้ำเนาะเขาเลยได้บาทนี่ ลงน้ำครับลงน้ำแล้วนะครับ เอาเห็นเห็นกันเลยนะครับ นี่บรรยากาศตัวแรกตัวสองตัวสามผ่านไปแล้วนะครับ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มันมันจดจ้อยครับผม กับ สี่หนุ่มสี่มุมมานี่ บรรยากาศ ลงน้ำ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เอาแต่ว่าเจ้าขี้หยังคือยังเจ้าคือยังลอยไปได้เสยป่ะ กระติกอยู่บ่ แม่นบ่เอาแต่แค่ได้เสยป่ะ ปลาควายมันก็ยังสามอันพุ่นเบิ่งพี่น้อง ความสามารถพิเศษของอัน พี่เบิร์ดครับพี่น้อง เพิ่นบ่มีกระติกเด้เพิ่นเพิ่นจับอันนั้นน้ำเขาซื้อกันลอยน้ำเขาได้เสยไปแต่ผมมันใส่กระติกอยู่สี่อันไปเลยห้าหกอันพอดี ฝีมือฝีมือครับพี่น้องอ่ะ ติดตามผลงานของหนุ่มนัดพี่เบิร์ดนะครับเดี๋ยวรอบพิสิทธิ์จังไงเดี๋ยวผมติดตามไปเบิ่งพิสิทธิ์อีกรอบนึงนะครับเอาหนุ่มนัดไปก่อนรอบแรก เมื่อกี้นี่ผ่านไปแล้วนะครับ มันหมานสี่ ห้าตัว นะครับ เดี๋ยว ตัวหกตัวเจ็ดอาจติดตามมาอีกรอบนึงพี่น้อง อ่ะเขาตามเพิ่นไป อ้าว จังไดก็อย่าให้เป็นนั่นขาญี่ปุ่นเด้อโดนโดนลงน้ำเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ฮะจังไดสู้กันไป นะครับหาปูหาปลา บรรยากาศ ช่วงประมาณ บ่ายๆนะครับ โอ้ดังฮอดพี่ได้นี่เห็นบ่ นี่ขาถืออยู่นี่ ครับ ติดตามผลงานนะครับ ตามผลงานมันหมาน นะครับ ว่าแต่ลงมาก็ยังเป็นก็ยังเป็นสังฆังเลยเนาะโอ้น พระจังสังใช่เนาะ <laughs> บอกก็ได้โอ้ยสังฆังมันว่าที่ว่าโอ้ยพี่น้องว่าพี่นะพี่น้องเออเดี๋ยวติดเดี๋ยวตัดครับนี่อยู่ดอกพี่น้อง <laughs> สังฆังมันว่า อันขายญี่ปุ่นสะดอกก็ลักสิว่าบอกผิดพี่น้องบอกผิด <laughs> บอกว่าอยู่กลางน้ำพี่น้องอ่าสามร้อยหกสิบองศาพี่น้องเบิ่งเลยกลางน้ำบ่ได้ตัวกันได้พี่น้องปุ่นรถก็ได้ ปุ่น สามร้อยหกสิบองศา จัดไปอยู่กลางน้ำอีกแล้วพี่น้อง กันคือเบาแล้วเบาแบบเก่าแล้วกันนั่นนั่นว่าท่านเขาจวดจ้อยว่ากันเอาปลาซะอีกแล้ว เออกันกันกล้องตกแดงกับเอว่างกันเด้อพี่น้องเด้อพี่กล้องตัวเดียวนี่แหละไทยพี่น้องเบิ่งอยู่สิบปีแล้วนี่ <laughs> อ่านี่จวดว่าพี่น้องเอ้ย งามงามงาม จับโชว์เด้อโชว์เนี่ยแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝ่ายเด้อ เราขอไทย ให้เพิ่นจะเข้ากัน แป๊บนึง มันมันครับผมจวดจวดมันมันนะกับนมนัดพี่เบิร์ดแต่ว่าพี่ พี่ซิดเป็นลงไปทางปุ่นนะครับรออยู่นะรอบแป๊บนึง เดี๋ยวผมไปหาเขาอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ นี่ทีมงานสายจวดของเรานะครับวันนี้มาสี่นมสี่มุมครับนี่ครับ นั่งไก่บริมานำงวดก่อนไปกินข้าวปลากับซาไก่กับม่วนกันคุกตีอยู่ปุ่นอยู่แถวแถวคลองจินดา แต่งวดนี้มาเล่นทางเล่นน้ำทางคลองธรรมโชติกันนะครับเนาะแถวแถวบันแพ้วเฮา แถวแถววัดหลักซีทั้งพี่ละนะครับ โอ้เห็นบ่ครับพี่น้องงามบ่เห็นบ่ปลากำลังงามๆนะครับ ครับไป จวด
ได้ตัวเดียว
อันนี้แหละทุบมันนั่นเบิ่งไหลสดบางมากนั่นแหละพวกตาตะกิดคนโรงงาน ไปรถไงผมเรียกว่าเราไปรถแบบ รถโดยสารนะไหมพวกเขาเจ้าพวกขับรถแถวอ้อมน้อยเขานี่แหละเขาเจ้าไปหาปลามักหาปลาแต่ว่าอันบ่ หาบ่เป็นมือผู้ปหาจักเห็นแต่เขาไปแต่ว่าเขาได้เขาเจ้าได้จังได จังซี่นะมันมันก็จะว่าเป็นได้มองคือเฮาก็จะเป็นมองใส่แบบคือจังน้ำหิมจังซี่นะเบิ่งพี่น้องที่ท้ายตัวนี้ก่อนมันไม่อ้วน เห็นดอกมองนี่จวดสามตัวเลยพี่น้องเห็นบ่ มันน่าจะขึ้นแล้วบ่งามๆเลยจุดจวดสามตัวเลย ตอนที่จะนั่งอ้นจะเบิดจะนั่งอัน
กะล่อน
จักอัน
สอง
บ่อ๋อมันมันคือร้อยได้
โอ้ มันก็เลยมันต้องมีเสียดตรงกลางเด้
แล้วก็จักบ่ก็แม่นอยู่กันคือมันมันรับน้ำหนักได้ติ
ได้มันก็จะเป็นอย่างนั้นรับน้ำหนักดี
เลย คอยมันคือจังหกพุ่น ปะโถ
รับน้ำหนักดีอย่างเดียว
เออ ที่ จะร่อนไงจะร่อนหน่อยจะร่อนหน่อยก่อนนี่จำนี่
เออแต่ละน้อยก็เจ้าอีก
เอ้าเลย
เนี่ย
เป็นบ่พี่น้องงามบ่โอ้สวยสวยสวยพี่น้องมันโชคโชคโชคมา
ตั้งน้อยก็เจ้าอีกเนี่ยลูกน้อยก็เจ้าอีก
เลย
นั่งในเขา
อืม
ข่อยมีวิทยาตัวเบา
<laughs> โอเคครับพี่น้อง มาตอนนี้ก่อนครับเดี๋ยวถ่ายเป็นช่วงๆไปโอเคครับให้กำลังใจกับ สองหนุ่มน้ำเนี่ยนะครับหนุ่มนัดเบิดนะครับผม เดี๋ยวถ้าไปถ่ายพิซิตเยอะ อีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปลงทางคุณละ อ่าเบิ่งผลงานพี่น้องบาทนี่ฮะ กำลังหนุ่มนัดกับพี่เบิดของเฮา อึ๊บเป็นจังไดพี่น้องบาทนี่ยกซอยกัน
แม่มันหลุดอ่ามึงไง ปมหลุด
จังไดยกซอยกันเออเดี๋ยว
เฮ้ยพูด เดี๋ยวเดี๋ยวปมหลุด
เดี๋ยวปมก็แป๊บนึงไปน้องมาหนุ่มนัดมา
ไอ้บ่ล่ะแม่มึง
เฮ้ยหมานคักหมานหมานหมานพี่น้องเห็นบ่
ไปไกลเลย
โอเคครับพี่น้องโอเคบ่ เฮ้ย
หามหามลัง
ไปออกพุ่นเลย ไปยางก่อน
อ้าวเลย
โอเคครับโอเค เดี๋ยวไปรับอันเบาซิดต่อบาทเนี่ย จะกลับบ้านแล้วครับผมนะครับจะจวดแล้ว
อุ้มมันหลุดครับ
หนึ่งสองสาม อึบ จะจวดทีมงานพาจวดครับผมทีมงานนมนัดครับโอเคครับ ไปเจอกันทีมหน้าครับผม เออเจอน้องไหนต่อครับโอเคครับผมแป๊ดกับเบิร์ดพ่อพี่น้องเลย